สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน พบกันเช่นเคยค่ะที่ช่อง Sawitta channel เรามาชมความน่ารักสดใส รอยยิ้มที่แสนหวาน ชวนหลงไหล อ่อนน้อมไหว้งามตามประเพณีไทย หล่อใจละลาย ของน้องเข้มกัน มาติดตามรับชมดูกันนะคะ ไปค่ะ
ดูแลกันทุกคนนะครับดูแลกัน ดีมาก ได้มีเสียงพูดด้วยนะ ขอบคุณนะครับ
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมความน่ารักของน้องเข้ม ชอบช่วยกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย